มันไม่ลึกหรอกแต่ว่า เทคานทับ
ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับ วันนี้นะครับก็ มาดูรถตู้ทีมงานนะครับว่าช่างเก่งเขารื้อเขาทำอะไรบ้างนะครับ นี่ครับชิ้นส่วนออกมาเลย ดูสิครับ รื้อออกมาทำความสะอาดนะครับผม เพราะ เช็คใหญ่นะครับ
ไปหาดูหน่อยดิ เดี๋ยวผมจะลูกตาเลยนะ
โอ้ถอดเลยกระจาย นี่ครับเช็คใหญ่นะครับเช็คชุดใหญ่เลย
โอ้ยเสียงห่วงนั่นไป
คือทำความสะอาดแบบชุดใหญ่คือรถวิ่ง แล้วไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
วันที่8
แหม
โอ้มีแจกของดีนะแจกใหญ่เลย นะเสียมก็ด้ามใหญ่
นี่ครับ รื้อออกมาก็ล้างนะครับ
เล่มใหญ่ ผมก็มี
รถตู้ทีมงานโท1นะครับ ดูสิครับได้แม็กวิโก้ใส่อย่างสวยเลยครับ แม็กพร้อมยางนะครับผม โอ้โห ทีนี้ก็ขับไปไม่ค่อยกังวลเรื่องยางแล้วครับ ไม่ค่อยกังวลเรื่องยางไม่ค่อย นั่นแหละยางใหม่แล้วครับ นี่ครับใส่แม็กวิโก้อย่างสวยเลยครับผม แต่ก็ต้องแบบเพราะเหมือนกับรถโหลดเลยครับใส่ยางนี้ไปรู้สึกว่ามันจะต่ำต่ำนะ ดูสิครับ อ๋อถอดฝั่งนี้ ประกอบฝาสู่ฝา ข้างหน้า สายพานยังใช้ได้อยู่ ช่างบอกว่าตรงไหนไม่ดีก็รื้อทำใหม่หมดเลยแล้วครับ ตู้ทีมงาน ตู้ทีมงานโท1 ดูตาทำไรตา
แต่ไม่โคไม่ ง่วง
ขุดหาไรตา ขุดหาอะไร
หาเข็มหมุด หาเสา
เข็มไอ อ๋อลักโฉนดบ่
หลักเขตหลักเขต
ลักเขต
ไม่ใช่มันถมหมดแล้วบ่
ผม
น่าจะยังไม่
ตอนเขาทำกำแพงนั่นน่ะมันเห็นแล้ว
อืม
เขาขุดหาเจอแล้วแต่ว่ากลัวแต่มันเททับนั่นแหละมันไม่ให้โผล่ออกมา
อู้
มันไม่ให้โผล่ออกมาฝั่งนี้
เขาไม่เททับหรอก
หวีบทเททับมันต้องเห็นที่
<laughs>
อยู่ลึกเนาะ
ตาขุดหาหลักโฉนดที่
หาหมุด
หาหมุดหลักหมุด
เอาจอบไปให้ฟังคุณก่อน
หลักหมุด
ฟังคุณเขาอยากได้จอบ
วันนี้จอบพออยู่พุ่น
เขาวัดให้แค่นี้
เมื่อวัดแค่นี้แล้วไป
แค่นี้
ถึงพุ่นแล้วหางล็อกพุ่น
ประมาณนี้เลยพี่
ยาวไปหลังเลยค่ะ
อ๋อ
เอามีดด้วยกันเอามีดกระโต้เนี่ย
แล้วก็
เปลี่ยนเกิดกันหรอกใส่บ่มวนเลย
มาจากไหนนู้นท้ายรถอ่ะ
โอ้วัดหา
โสมโสม
หมดแล้วก็ จะมา
กินโสมกินโสม
ครับต้องดูหมุดก่อน ให้มันเห็นก่อน
เขาบอกกินส่งไม่ได้เลย
ขึ้นมาได้
ทำไม
ทำได้แค่
เอ๊ะกินจนมาเห็นมันแข็งสักทีเลย โอ้เอาเสื้อสวยมาใส่ทำงานช่างเก่ง
เขาเจอแล้ว
เสือก็มีไว้ใส่
โอ้โหครับเข้าใจอยู่ครับว่าเสื้อมีไว้ใส่แต่เสื้อตัวนี้มันสวย <laughs>
ภูมิใจนะเนี่ยใส่เสื้อดินด่วนทำงาน
อ๋อใส่เสื้อดินด่วนทำงาน
ใช่
อ๋อ เสื้อตัวอื่นใส่ไม่
ก็เดี๋ยวมันเลอะแล้วก็ไปไถเขาใหม่เด้อ
อ๋อ
เออ
ฉลาดเองงั้น โอ้ช่างเก่งฉลาดเลยใส่เปื้อนแล้วก็ค่อยไป ไหนดินด่วนดูคลิปนี้แล้วก็เอามาให้ช่างเก่งอีกตัวหนึ่ง
บอกสิวุฒิเลอะอีกแล้ว อีกแล้ว
<laughs>
เสื้อเสียท็อปให้มาเป็น10 ตัว ทุกตัวแหละ
ใส่ทำงานแบบ
ใช่
อย่างนี้เลยโอ
<laughs> นอนฟัดกับพื้นดำปีเลย
้ <laughs> ดูสิครับรื้อออกมาแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ประกอบไปคืน แล้วก็น็อตเหลือนะครับ
โอ้โหสะดุดเลยอ่ะ น็อตเหลือ
<laughs> น็อตเหลือและหาที่ใส่ไม่เจอด้วย <laughs> อันนี้เป็นไอดีติดกับถ้อยเสียเลยวะ
อันนี้แหละไอเสีย
ไอเสีย
ถ้าไอดีมันจะเสียได้ไง
เออใช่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 
เนี่ยไอเสียทั้งนั้นเนี่ย
โอ้
ถ้าไอดีมันก็ต้องดีเลยอันนี้มันไอเสีย
ต้องดีใช่ไหมไม่ต้องมาล้างแบบนี้หรอก
ใช่สาระไม่มีหรอกผมอ่ะ
แหม <laughs> พอดีแหละคลิปผมไม่ค่อยมีสาระด้วย <laughs> โอ้ นี่ เอามาล้างเสะ อันนี้ยังล้างไม่เสร็จนะเนี่ยนะผมมา จน3 ชั่วโมงแล้ว ยังอยู่เหมือนเดิมนี่
โอ้จะไม่อยู่เหมือนเดิมได้ไง ช่างนั่งดูแต่ TikTok เนาะ เออ ก็ต้องรอให้มันกัดให้มันละลาย
<laughs>
แล้วชายนี่ยังไงเนี่ยฮะ คุณนี่ยังไงเนี่ยคุณมาเร่งอะไรผมเนี่ยเจ้าของรถก็ไม่ใช่เนี่ยฮะ
แล้ว ไอ้น้ำมันมันน้อยไหม
เจ้าของรถเขายังไม่เร่งเลยคุณมาเร่งอะไรผมเนี่ยฮะ
เจ้าของเขาไม่ว่างเร่งไง
เออ
แล้วก็ผมเดี๋ยวไปนั่นเดี๋ยวไปนี่
เขาให้มาคุมแทนบอก
<laughs> ให้ดูช่างว่าช่างทำอะไรบ้าง
เนี่ยคนเขาถึงว่าก็เพราะอย่างนี้แหละ
<laughs>
FC เขาว่าก็เพราะอย่างนี้แหละ
ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม เพราะพูดอะไรแบบชอบแบบใช่ไหมล่ะ
ทำก็ไม่ทำเรามาบอกอีก3 ชั่วโมงเพิ่งได้ไม่ไปถึงไหนเลย ชอบดิชอบให้ FC เขาว่าดิ
<laughs>
นะ
ใช่ใช่ใช่
ชอบให้ FC เขาว่าอย่างนี้แหละ
<laughs> ก็เวลาเขาคอมเมนต์มาเราก็อย่าไปโกรธกับเขา เราก็ต้องขอบคุณเขาที่ความคิดเขาสร้างสรรค์ <laughs> ที่คอมเมนต์มาแบบ <laughs> ทำให้เราแบบดีอะไรแบบเนี้ย
อืม
<laughs> เราไม่ต้องไปซีเรียส
ผมไม่เคยอ่านหรอก เพราะไม่มีใครเขาว่าผม
<laughs>
คำชมผมไม่ค่อยได้ยินหรอก
ครับ <laughs>
มีแต่คำติ
ก็ <laughs>
เขาบอกคำติชม
คำติชมนี่แหละคือคำติชม
ของจานชายนี่ติอย่างเดียว
<laughs> ไม่ชม
ติ เยอะๆด้วย
<laughs> ไม่มีชมมีแต่ติอย่างเดียวไม่มีชม
และ ทำช่องถ่ายเฉยๆ FC ก็ว่า
เวลาไม่เปิดช่องทำไมไม่เปิดใช่ไหมล่ะ
เนาะ
โอ้ยากเอาใจยาก
ใช่
นี่แหละอย่างนี้ไปเป็นกู้ภัยดีกว่า
โอ้เป็นกู้ภัยทำคลิปอะไรได้ที่ไหนแล้ว
ไม่ขับรถขนศพอ่ะ
มันก็ทำลำบากอีกอ่ะ
<laughs> คือเรา ไอเราจะปวดเยี่ยวเราจะเยี่ยวข้างทางก็ได้เด็กไม่เขา <laughs> ครับและคลิปนี้ขอจบกับช่างเก่งเพียงแค่นี้นะครับผม
จบอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ทำไมจบเร็วจังอ่ะ